คนโดนขำไม่ออก หนุ่มฟิตกล้ามในยิมจู่ๆสาวปริศนาจับยกขา สุย เหมือนไถเกวียนรู้เหตุผลยิ่งเดือดลองดีไม่กลัวโดนอัดตามคลิปจากกล้องวงจรปิดพบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในยิมที่เมืองฉางโจวมณฑลเจียงซูประเทศจีน ผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืดเส้นยืดสายด้วยบาร์เบลแต่แล้วกลับมีหญิงแปลกหน้าเดินเข้ามาทางด้านหลังแล้วจับขาทั้งสองข้างของเขายกขึ้นจากพื้น สุย ร่างกายของเขาให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าคล้ายกับเป็นเกวียนในไร่นา ชายที่ถูกกระทำตกใจเป็นอย่างมาก จึงรีบหันกลับมามองชัดๆว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนบอกให้ผู้หญิงหยุดการกระทำแสนประหลาดนั้น ทันทีแต่อีกฝ่ายกลับไม่รับฟังยืนกรานจะผลักเขาไปข้างหน้าต่อไปหลังจากผลักอยู่นานจนพอใจ เธอจึงยอมวางขาทั้งสองข้างของเขาลงบนพื้นตามเดิมท่ามกลางการจับจ้องของทุกคนในยิมที่เต็มไปด้วยคำถามต่อมามีการเปิดเผยจากฝ่ายชายว่าเขาเป็นพนักงานในยิมดังกล่าววันนั้นเขาใช้บาร์เบลเพราะอยากออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายแต่จู่ๆขณะออกกำลังกายไปได้ครึ่งทางก็ถูกผู้หญิงแปลกหน้าผลักเหมือนรถเข็นอย่างไม่คาดคิด ผมไม่ได้ทำอะไรและไม่รู้จักเธอเลยจู่ๆเธอก็เข้ามาจับขาของผมและผลักผมไปด้านหน้า พูดไม่ออกเลย ตามรายงานระบุด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นสมาชิกยิม และไม่ได้รู้จักกับฝ่ายชายเธอบอกว่าทำไปเพราะคิดว่ามันสนุก เท่านั้นอย่างไรก็ดีเมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์แม้จะมีชาวเน็ตจำนวนมากที่หัวเราะให้กับสถานการณ์เหลือเชื่อนี้พร้อมทั้งชื่นชมความแข็งแรงของชายในคลิปแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีผู้เข้ามาเตือนว่ามันไม่ตลกเลยเราไม่สามารถหัวเราะได้นี่อันตรายมาก